ชื่ออะไรนะเจ้า
ฉันชื่อเด็กหญิงสุเด็กหญิงสมชายนายสันดอน
สมชายเลยนะ นายสันดอนด้วย
นายสันดอนนอนดึกนะครับ
เออไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสามปี
อายุสิบสามปี
ปีค่ะ
ทำไมเสียงเธอเปลี่ยน ทำไมเสียงเปลี่ยนจากตอนแรก
ทำไม อายุสิบสามปีค่ะ
เออทำไมดูสาวจังครับ
อยากรู้ว่าคะ
ใครทักกูจังเอ้ย วาดบ้านบ้านอยู่ไหนครับบ้านอยู่ไหน
บ้านบ้านบ้านอยู่ข้างๆบ้านข้างๆค่ะ
ทำไมเสียงก็เปลี่ยนอีกแล้ว ทำไมทำไมเสียงเปลี่ยนอีกแล้วฮะ
อ๋อ ให้เสร็จเปลี่ยนเหรอฮะ
มึงมีความเป็นหญิงเหลือบ้างไหมเนี่ย
โอ้กูไม่ได้เป็นหญิงอยู่แล้วอยากรู้เลยไม่แคร์เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูจะแพ้มันไม่ได้แน่ครั้งเนี้ย เออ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 
เอาเมื่อกี้กูกด skill อะไรวะเนี่ย อ้าวหมดเวลาเงา
ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
บอกแล้วยังไงพี่ก็ชนะน้องเฮ้อ
หัวหน้าเหี้ย
เอาด่ากูเฉยเลย